สวัสดีครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูก ไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอแล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผมสวัสดีลูกค้าใหม่ด้วยนะฮะขอบคุณลูกค้าเก่าที่น่ารักที่ผ่านมาโดยตลอดนะครับลูกค้าเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นโลกออนไลน์นะฮะลูกค้าใหม่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกชนิดนะครับ และผมไม่ได้รับรีวิวให้รถให้ที่อื่นนะครับ เราซื้อขายเฉพาะรีวิวเฉพาะรถของเต็นท์ของเราเองนะครับ เต็นท์ของเราชื่อว่าเซ็นทรัลคาร์อยู่ซอยติวานนท์ 45 จังหวัดนนทบุรี แต่ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีการบริการจัดส่งให้ถึงที่บ้านนะลูกค้า แล้วรถไปถึงที่บ้านไม่ตรงปก ไม่ตรงตามรีวิวในคลิปนะฮะไม่ต้องจ่ายเงินปฏิเสธการรับรถได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมคืนมัดจำให้เต็มจำนวนด้วยนะฮะเพราะเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมทำ YouTube ถ้าลูกค้าย้อนคลิปดูนะฮะผมจะถ่ายแบบตรงปกเลย เพราะผมเข้าใจลูกค้าไม่มีเวลามาดูรถและ ลูกค้าต้องการสินค้าที่ตรงปกนะฮะดังนั้นนะครับตรงไปตรงมาดีที่สุดนะครับลูกค้านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเอารถที่น่าใช้งานหนึ่งรุ่นนะฮะ Fortuner หลังๆเนี่ยผมอ่ะไม่ได้ลงรีวิวเลยนะครับบางทีมาวันเดียวไปเลย 2 วันออกเลยอย่างเงี้ยยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับมีลูกค้าเก่าที่เข้ามาซื้อที่หน้าเต็นท์นะครับลูกค้าเดี๋ยววันนี้นะครับเอารถสวยๆอีก 1 คันนะครับกับ Fortuner นะครับคันนี้เป็น 3.0 V เป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นเป็นเกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับลูกค้าปี 2010 นะฮะผมบอกเลยว่าสาย Fortuner ไม่ควรพลาดนะฮะเพราะว่าเป็น SUV ที่ทรงดูหล่อสง่านะครับยิ่งถ้าลูกค้าชอบสีดำดุและชอบแต่งรถนะฮะคันนี้มีแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมยางใหม่ดอกเต็มเลยนะครับลูกค้า ถ้าลูกค้าหารถใช้งานอยู่นะครับ SUV 7 ที่นั่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ Toyota Fortuner นะครับ 3.0V เป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นนะครับเป็นเครื่องยนต์ D4D Common Rail ของ Toyota นะครับผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ถูกพัฒนามาแล้วนะครับเป็นเครื่องตัวใหม่ Intercooler ตัวใหม่ รุ่นนี้จะประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นปี 2005 2006 ถึง 2008 นะลูกค้าผิดกันมากเลยนะการกินน้ำมันจะต่างกันเลยนะฮะระบบเทคโนโลยีถูกพัฒนาหมดแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับรับประกันเรื่องการโอนการตัดต่อการสวมเล่มทะเบียนนะฮะสีสวยมากครับลูกค้าต้องบอกเลยนะครับสีแทบจะไม่มีตำหนินะฮะแม็กยางใหม่นะครับดอกเต็มนะฮะยางปี 24 แม็กใหม่เลยนะฮะเรียกว่าแทบจะไม่มีตำหนิให้เห็น กระจังหน้า นะครับเดิมโรงงานใส่ตัวครอบ Kevlar แต่งมาให้นะครับรวมถึงโลโก้อันนี้เป็นของแต่งนะครับแต่งมาให้แต่บอกเลยว่าสวยงามมากครับลูกค้าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์1หลอดแล้วก็ฮาโลเจนไฟสูง1หลอดนะครับตัดหมอกแท้โรงงานโคมต่างๆยังสภาพยังสวยนะไม่มีรายงานเลยนะลูกค้าสังเกตดูสี ลูกค้าเก่ารักษารถดีมากครับ สีเงาฉ่ำเลยนะฮะ ขอบมุมแผ่น layer แผ่นพับต่างๆ จมูกอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เรียกว่าแทบจะไม่มีตำหนิให้เห็นเลยนะฮะมีอาจจะมีบ้างนะครับ นี่นี่นี่ให้ดูรอยโดนหินนิดนึงนะฮะ โดนแลกเกอร์นิดนึงไม่เยอะนะครับ ลูกค้านี่ปล่อยธรรมชาติเลยนะฮะกิ๊บล็อกต่างๆ ยังเข้ามุมนะฮะ แล้วก็ขอบยางโป่งล้อ พวกนี้สำคัญมากนะครับ บางคันนะฮะลูกค้าผมบอกเลยนะครับ รถตากแดดบ่อยๆเนี่ยยางเปื่อยหมดนะคันนี้ดูยางสดยังนุ่มเลยครับ นะครับแม็กใหม่ยางปี 24 ดอกคือเต็มเลยนะฮะบอกเลยนะครับ ดอกคือเต็มเลยนะครับ ลูกค้าดูดอกหนาๆเลยนะฮะยางนุ่มๆนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยน เฉพาะแม็กกับยางเนี่ยน่าจะมีประมาณ 40,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ลูกค้านะครับ ผมบอกเลยว่าลูกค้าท่านไหนที่ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มแน่นอน เป็นตัวขับ 2 ด้วยและเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ชุดบันไดข้างเป็นของแต่งเดิมตรงรุ่นอาจจะมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมถือว่ายังน้อยมากเลยนะฮะสีต่างๆยังบางนะฮะแก้มประตูเข้ามุมหมดประตูไม่เคยแกะนะลูกค้า นะฮะเสาประตูขอบยางประตูนะครับ ชุดแผงคิ้วรีดน้ำนะฮะสภาพยังใหม่นะฮะขอบยางประตูต่างๆ ยังดูดีรวมถึงชุด rack หลังคานะครับ ลูกค้า นะฮะรวมถึงขอบยางกระจกนี่ผมให้ดูหมดเลยนะครับ คือพวกเนี้ยที่ให้ดูนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ มันจะบ่งบอกถึงการดูแลรักษารถครับ ถ้าเจ้าของเก่าดูแลไม่ดีนะฮะพวกนี้มันเปื่อยหมดครับลูกค้านะครับ ประตูต่างๆยังสวยนะครับ แก้มประตูโป่งล้อ ขอบยางอยู่ครบหมดเลยนะฮะอยู่ครบทุกเส้นนะครับ ลูกค้า รวมถึงแม็กหลังก็เรียกว่าไร้ตำหนิเหมือนกันนะครับ เรียกว่าไร้ตำหนินะฮะ กิ๊บล็อกกันชนท้ายไม่เคยแกะนะฮะไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะ เป็นเรื่องปกตินะฮะเส้นไล่ฝ้าอยู่ครบทุกเส้นยังไม่มีฉีกขาดนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็สภาพยังสวยโลโก้ คิ้วฝาท้าย Fortuner โลโก้ Toyota โลโก้ Fortuner ก็เป็นของเดิมโรงงานนะครับ ตรงนี้คันนี้ได้ ไปท่อสแตนเลสมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูใต้ท้องนะครับ ให้ดูใต้ท้องยางอะไหล่นะครับ ชุดโช้ค rack คันชักข้างหลังนะฮะ ชุดเพลาสภาพยังสวยนะครับ ลูกค้าแต่ยังไม่ได้ล้างนะ ผมให้ดูหมดนะครับ ลูกค้า ผมยังไม่ได้ล้างคันนี้ผมเพิ่งได้มานะฮะ แล้วก็เอาล้างแบบเล็กๆน้อยๆครับ ล้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ แล้วก็ดูดฝุ่นแล้วผมเอามาถ่ายคลิปเลยนะครับ นะฮะกิ๊บล็อกกันชนท้ายเข้ามุมหมดนะฮะสนิทหมดไม่มีเปิดไม่มีอ้านะครับรถไม่เคยมีเบียดแน่นอนสภาพสวยกริบเลยครับลูกค้าขอบยางเนี่ยผมให้ดูนะฮะอยู่ครบหมดเลยนะไม่มีหลุดหายเลยนะฮะ ขอบยางประตูต่างๆนะครับเรียกว่าแทบจะไร้ได้เป็นสีดำด้วยครับลูกค้าดูดุดันมากๆนะครับ งานสีเนี่ยถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์100เนี่ยคันนี้ผมให้เกิน 93 94%นะ ผมบอกเลยนะฮะไม่มีแน่นอนครับว่า 7-80% นะครับเพราะว่าถ้าสีขนาดเนี้ยครับ เพราะว่ามันมีตำหนิแค่ตรงนี้เองครับนะฮะนิดเดียวครับแทบจะมองไม่เห็นท่านลูกค้าน้อยมากนะครับ นอกนั้นสภาพสีคือยังสวยกริบเลยนะครับ ราคา ลูกค้าอยากได้ Fortuner นะครับ สภาพสวยๆ ปี 2010 นะครับ เครื่องยนต์ 3.0 ดีเซล อินเตอร์คูลเลอร์ เป็นเครื่องยนต์ D4D นะครับ เกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับ ลูกค้า เป็นตัว V นะครับ แอร์เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ข้างในถูกอัปเกรดเป็นจอ Android เดี๋ยวผมดูก่อนนะ <laughs> จำไม่ผิดเปลี่ยนจอ Android แล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเห็นข้างในลูกค้าจะชอบนะฮะมีจอ Android ให้พร้อมเลยนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ผมเอาแค่นี้พอครับลูกค้า 325,000 บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะ จัดไฟแนนซ์ผมว่ายอดได้สูงมากนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์หลักครับลูกค้า แล้วก็ Toyota กับ Isuzu เนี่ยยอดกับ Honda นะยอดจัดจะได้สูงมาก น่าจะได้ประมาณ 300,000 300,000 ต้นๆ 300,000 กลางๆนะครับ สบายๆเลยนะ นะฮะกุญแจถูกอัปเกรดมาแล้วนะครับ เป็นกุญแจรุ่นใหม่นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction แล้วก็มี cruise control นะครับ ระบบล็อกความเร็วขับขี่อัตโนมัติ เบาะข้างในก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ ลูกค้าแต่ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมขัดฟอกให้ใหม่ เดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อนนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 210,000นะครับ ถือว่าไม่เยอะนะลูกค้าสำหรับรถ ปีขนาดนี้นะฮะไมล์200,000นี่ผมถือว่าไม่เยอะนะครับ ผมถือว่าไม่น้อยนะฮะ จอก็เป็น Android Air เป็นดิจิตอลนะครับลูกค้า Fortuner ขับดีมาก ผมมาใช้รุ่นนี้อยู่ แต่เป็นปี 2008 นะครับ เมื่อก่อนผมซื้อมาปี 2005 คัน แต่ปี 2005 เนี่ย ผมบอกเลยว่าขับหนีกับตัวนี้มากครับ ตัวนี้จะประหยัดกว่านะครับ เครื่องถูกพัฒนาหมดแล้วนะฮะ 2005 ผมถือว่ายังกินน้ำมันอยู่นะฮะ สภาพพวงมาลัยก็เป็นหนังเดิมของแท้โรงงานทั้งหมดนะครับ เบาะก็เป็นเบาะเดิมนะครับ ปีกเบาะก็ยังสวยแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับ ก็ยังเลื่อนได้นะครับ ชุดแผงประตูต่างๆนะฮะ พวกนี้หนังเดิมหมดนะครับ รอยนี้แทบไม่มีนะ รอยน้อยมากครับ นะฮะ แล้วก็จะมีชุดแต่งนะครับ เจ้าของเขาเปลี่ยนมา อันเนี้ยฝาเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ย น่าจะแกะเอาไปหุ้มน้ำเคปล่ามานะครับ ผมว่าดูดีนะ ผมว่าดูดีมากนะครับ เพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็จะเป็นสีเดียวกับรถนะครับ อันนี้ก็แต่งแบบพอดีพอดีเนาะ ไม่ได้แต่งเยอะนะฮะ เบาะแถวที่2นะครับ ก็สภาพถือว่ายังสวยอยู่นะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อย แล้วก็ติดไฟ LED ใต้ท้องมาเนี่ยฮะ ปกติไฟพวกนี้จะไม่มีนะครับ คันนี้สภาพยังสวยนะครับ ฝ้าเพดานก็ถือว่ายังสะอาดมากครับลูกค้า แผงประตูด้านหลังข้างขวานะครับ ก็ถือว่าไร้ตำหนินะฮะ ตะเข็บหนังต่างๆ มือเปิดนะครับ ถือว่าไร้ตำหนินะฮะ ถือว่าไร้ตำหนิสภาพยังสวยกริบเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ลูกค้าดูนะฮะ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็ไม่เคยถูกประแจไม่เคยแกะนะลูกค้า ตะเข็บท้ายเดิมนะครับ ยาง กันฝุ่นกันเสียงขอบไม่มีแตกนะ สภาพสวยๆเลยนะฮะ รวมถึงเบาะหลังเบาะหลัง คือ Fortuner เนี่ยเขาจะหิ้วปีกข้างนะ ถ้าลูกค้าจะเอาลงก็สามารถยกตัวนี้ ผมแทบจะไม่ถึงเหมือนกันนะครับ ยกตัวนี้ลง แล้วก็กดลงมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็งัดตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะมีที่ดึงอยู่ตรงนี้ นะครับงัดตัวนี้ขึ้นมานี่เบาะก็จะสภาพประมาณนี้ส่วนใหญ่เบาะแถวที่3เนี่ยไม่มีตำหนิเลยสักคันเลยนะครับ แผ่นยางอันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับพื้นก็ถือว่ายังสะอาดนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมไล่ทำสปาให้ใหม่ไล่ขัดพวกคราบพวกนี้ออกให้ใหม่นะครับ นอกนั้นก็ถือว่ายังดูดีอยู่แอร์อยู่บนหลังคานะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Fortuner จะอยู่บนหลังคาแต่ถ้าเป็น Chevrolet ต่างๆแอร์จะอยู่ด้านข้างนะครับ แผงประตูนะครับไม่มีตำหนิเหมือนกันนะฮะ สภาพยังสวยๆเดิมๆเลยนะครับลูกค้า ผมว่าสภาพดีนะทั้งภายนอกทั้งภายนอกสวยมากครับภายในก็ถือว่าสะอาดนะครับ เจ้าของดูแลดีเหมือนกันนะครับลูกค้าเบาะแถวที่3ต่างๆนะฮะสภาพดูดีเดี๋ยวผมให้ดูอีกอันนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างนี้ด้วยอ่ะ ไหนๆก็เอาลงแล้วล่ะ ผมว่าผมสูงเหมือนกันนะแต่รถบางทีมันสูงมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขึ้นเลยนะฮะผมปีนขึ้นเลย เพราะว่า Fortuner จะเป็นอย่างนี้แหละฮะแต่บางท่านพูดถึงถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอะครับอ๋อจริงๆดึงตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรนะครับผมไม่อยากให้ยกขึ้นหรอกครับเพราะว่าบางทีเราไม่ได้ขนของไม่จำเป็นนะ ครับมาให้ดูเบาะหลังนะครับ เบาะหลังสภาพยังดีเลยครับ สภาพยังดูดีมากนะฮะ เหมือนจะลำบากในรู้คลิปนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับภายนอกภายในโดยรวมก็คือว่าผ่าน แต่ส่วนใหญ่อะผมซื้อรถนะลูกค้านี่ผมบอกลูกค้าก่อนนะครับบางทีผมไม่ดูเลขไมล์ด้วยซ้ำนะฮะผมดูงานตัวถัง body ผมฟังเครื่องเกียร์ระบบเป็นหลักนะฮะแล้วก็ดูการใช้งาน ถ้ารถที่ใช้โทรมๆมาผมไม่ค่อยรับซื้อนะครับยิ่งรถชนหนักมาผมไม่เอาเลยนะลูกค้าผมบอกลูกค้าเลยนะครับ ผมไม่เอาเลยนะครับจะเป็นรถเทิร์นรถอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราจะต้องเอารถ เราจะต้องตรวจรถให้ผ่านตามมาตรฐานของเราแล้วเราต้องส่งมอบให้ลูกค้าท่านใหม่นะฮะ ผมก็จะมีมาตรฐานของผมนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องลูกค้าจะทราบนะฮะว่าเครื่องเหมือนที่ผมบอกว่าเครื่องฟิตปังเป็นยังไงนะครับ เครื่องคือเครื่องแน่นมากครับแล้วรถคันนี้แตะหน้าลอยเลยนะฮะ เพราะว่าเครื่องสมบูรณ์มากครับควันออกท่อไม่มีให้เห็นเลยนะฮะ รถแบบสมบูรณ์มากเลยนะครับ ให้ดูนะครับห้องเครื่องสดๆเลยนะฮะ ห้องเครื่องสดๆและที่สำคัญนะครับ ระบบชุดแอร์นะครับคอมแอร์ตู้ท่อเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะครับ แอร์ service ใหม่ทั้งระบบนะฮะเราไม่ต้องไปทำเลยครับเฉพาะแอร์ก็ 20,000 กว่าแล้วครับ ทำใหม่ทั้งระบบนะฮะเราไม่ต้องไปทำแล้วนะครับซื้อไปจบๆใช้กันยาวๆเลยนะฮะ ให้ดูนะครับควันไม่มีนะฮะควันไม่มีถ้าเครื่องหลวมๆเนี่ยควันพุ่งเลยนะลูกค้าคันนี้ไม่มีควันแม้แต่นิดเดียวนะฮะ สภาพคือยังสวยๆเลยแบตเตอรี่ก็ยังสภาพดีอยู่ชุดคันหน้าน็อตต่างๆเดิมทั้งหมดนะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับโลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่ครบทั้งหมดนะครับ รถจริงหล่อมากแล้วห้องเครื่องผมยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนเสียงมันจะดัง นะเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ เครื่องแน่นๆเลยครับลูกค้า ผมจะให้ลูกค้าดูตรงนี้ครับ ลูกค้าสังเกตดูตามซอกข้างๆเครื่องนะฮะถ้ารถที่โทรมๆมานะครับน้ำมันมันจะซึมเต็มเลยคันนี้เครื่องแห้งสนิทเลยลูกค้าสังเกตดูนะฮะทุกจุดเลยเครื่องแห้งมากแต่ผมยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยววันปล่อยรถผมทำสปาห้องเครื่องใหม่ขัดเคลือบสีให้ใหม่เอาแบบเงาฉ่ำเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขัดฟอกภายในเบาะนี่ไล่เคลียร์ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับลูกค้านะครับอยากได้คลิปเพิ่มเติมตรงไหนติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วเหมือนที่ผมบอกทุกครั้งเลยคือผมเข้าใจบางท่านไม่มีเวลาครับเหมือนผมเองก็เหมือนกันนะครับบางทีเราหาสินค้าอยู่แล้วเราเห็นแล้วมันไม่ตรงปกเนี่ยมันเสียเวลามากๆเลยลูกค้ามันเสียความรู้สึกนะผมถึงทำคลิปแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะมีอะไรบอกกันหมดครับบางคันเปลี่ยนบางคันชนกระจกมาชนแก้มมาผมบอกหมดเลยนะฮะบางคันชนท้ายแก้มหลังขวามาซ้ายมาผมบอกลูกค้าทั้งหมดนะครับไม่เคยมีปิดบังเพราะเราขายเป็นอาชีพผมดูรถเป็นแค่ผมเดินไปดูแป๊บหนึ่งเราก็รู้กันแล้วนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ